เริ่มเลย ขึ้นแต่ว่าเขานั้นมีใจเจ้าของน้ำจองน้ำสั่งทั้งแฟนทั้งไรทั้งอายจีขึ้นไปเองข้างเดียว แค่เขายังบ่ส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นั้นก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันละนะ งานฮอดใจ เป็นจังได้ละที่นี่ เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเขาเลยในนั่งห้องไห้